รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที เรามีคติธรรมและคำสอนนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและทำบุญที่ไหนเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
สัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวงานบุญของวัดสระแก้วที่ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองมาให้ชมกันครับซึ่งวัดสระแก้วกำลังจะจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้หลังจากวันออกพรรษาได้ผ่านพ้นไปนะครับคุณผู้ชมจะมีระยะเวลาหนึ่งเดือนที่จะได้ร่วมกันจัดตั้งกองกฐินสามัคคีทั้งกลุ่มคณะทำงานองค์กรห้างร้านต่างๆครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนำปัจจัยบุญที่ได้ให้กับทางวัดนำไปทำนุบำรุงซ่อมแซมวัดวาอารามศาสนวัตถุต่างๆหรือโครงการสาธารณกุศลอื่นๆหากคุณผู้ชมท่านใดยังไม่ทราบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะไปทอดกฐินสามัคคีที่วัดไหนนั้นมาร่วมกันสร้างกองบุญกองกุศลที่วัดสระแก้วแห่งนี้ร่วมกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองครับ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทอดกฐินสามัคคีแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถร่วมทำกิจกรรมบุญอื่นๆกับทางวัดสระแก้วได้ตลอดทุกวัน โดยในช่วงนี้เราไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดสระแก้วกันเลยนะครับ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ผู้รับชมรับฟังในรายการดูดีมีธรรมทุกทุกท่าน วันนี้ จะพูดถึงเรื่องการทอดกฐิน คำว่าทอดกฐินเนี่ย เป็นภาษาที่เราเข้าใจกันดี หลังจากออกพรรษาแล้วก็ต้องมีการทอดกฐิน แล้วก็ต้องวัดที่มีพระจำพรรษาห้ารูปขึ้นไปจึงจะทอดกฐินได้ ถ้าไม่ถึงห้ารูปทอดไม่ได้ ไม่ครบองค์สงฆ์ คำว่ากฐินนั้นแปลว่าไม้สะดึงอย่างหนึ่งเพราะว่าสมัยพระเจ้านั้นต้องใช้ไม้สะดึงขึงผ้าจีวรในการทำย้อมทำเย็บคำว่ากฐินอีกในหนึ่งแปลว่ายากลำบากคนที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยยากมากลำบากมาก ขอให้ญาติโยมนึกไว้เสมอว่า เรามีโอกาสได้ทำบุญอย่างนี้แล้ว อย่าปล่อยให้ผ่านไป กฐินเนี่ยปีทอดครั้งเดียวปีมีครั้งเดียว และมีเจ้าภาพเดียว จะมีหลายเจ้าภาพไม่ได้ เช่นว่าสามเจ้าภาพหรือทอดสามครั้งสี่ครั้งไม่ได้ มาสามเจ้าภาพแต่ต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ถึงจะทอดได้ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว นี่แหละคือกฐิน ฉะนั้นก็เมื่อคิดถึงว่ากฐินเนี่ยเป็นเรื่องความสามัคคี ขอให้ญาติโยมเราทุกคนเนี่ย รักสามัคคีไว้ ครอบครัวไหนรักสามัคคีกันครอบครัวนั้นเจริญครอบครัวไหนแตกความสามัคคีครอบครัวนั้นไม่เจริญ สังคมใดรักสามัคคีกันสังคมนั้นถึงความเจริญ สังคมใดไม่มีความรักสามัคคีสังคมนั้นก็เป็นผู้เสื่อม ขอให้เราทุกคนเนี่ยรักสามัคคีกันไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่ที่ไหนองค์กรต่างๆ ให้สามัคคีกัน สามัคคีเนี่ยแปลว่าร่วมกายร่วมใจ เหมือนกับฟันของเราเนี่ยถ้ามันไม่เรียงกันสวยมันไม่สามัคคีกัน โยเยโยงเยไปคนละทิศคนละทางมันก็ไม่สวย มันต้องสามัคคีกัน ฉะนั้นขอให้ทุกคนรักสามัคคีตรงนี้ เมื่อรักสามัคคีแล้วต้องมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตรงนี้สำคัญ มีน้ำใจคนมีน้ำใจใครก็ชอบแต่คนไม่มีน้ำใจไม่มีใครชอบ ฉะนั้นขอให้เรามีน้ำใจโอบเอื้อเผื่อแผ่กัน การให้แบ่งปันเนี่ยเป็นน้ำใจอันประเสริฐ ฉะนั้นวันนี้เมื่อพูดถึงกฐินกฐินเน้นเรื่องความสามัคคี สนับสนุนให้โยมทุกคนรักสามัคคีกัน ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนกับใครอย่างไรขอให้ นึกถึงความสามัคคีก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญกฐินที่วัดสระแก้วขอให้ทุกคนคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัย และขออนุโมทนา กับโยมทุกท่านที่ได้นำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าผ่อนท่อนสบายมาช่วยเด็กกำพร้ายากจน ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งร่ำรวยสวยนานๆแก่ช้าๆอายุมั่นขวัญยืนโดยทั่วกันทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม